Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมังกรนะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะว่าในเรื่องความรักต่างๆของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนาะ เราก็จะถามคำถาม แล้วเราก็จะขยายไพ่ไปเลยนะคะ ความรักของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีการตกลงกันนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทางทิศทางไหนเนาะ โอเค Judgment นะคะไพ่ Judgment นั้นหมายความว่า จะมีการตกลงกันนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณชาวราศีมังกรกับคนรักของคุณนะอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากคนที่ อาจจะพูดคุยกันเฉยๆหรือว่าคุยกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันอาจจะเลื่อนสถานะไปเป็นแฟนกันนะคะ อย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนไพ่ใบต่อมานะคะได้3เหรียญนะคะสำหรับไพ่3เหรียญนะ ชาวราศีมังกรจะมีการตกลงพูดคุยกัน นะคะ กับผู้ใหญ่เหมือนจะเป็นการไป พูดคุยกับผู้ใหญ่เหมือนบางคนนะจะมีการไปสู่ขอกันยังไงก็ไม่รู้นะคะ หรืออาจจะเป็นการพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องจะมาสร้าง ครอบครัวด้วยกันนะคะอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่สำหรับบางบุคคลนะมันไม่ใช่ไพ่ ส่วนตัวนะคะเป็นไพ่รวมนะ ต่อมานะคะ The Chariot นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกรกฎนะคะเห็นได้ชัดว่าชาวราศีมังกรนั้น อาจจะมีการพูดคุยกันหรือคุยหรือว่าอาจจะมีการ เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ นะคะ ชาวราศีกรกฎคนคนนี้นะรู้สึกว่าเขาจะมีอารมณ์สองขั้วนะคะ ดีใจหายร้ายก็ร้ายน่ากลัวนะคะสำหรับคนคนนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะสำหรับชาวราศีกรกฎคนคนนี้นะคะที่ชาวราศีมังกรเคยคบหาดูใจหรือว่าคบหาดูใจอยู่ในช่วงนี้นะคะ The Moon นะคะสำหรับไพ่ The Moon นะรู้สึกว่าชาวราศีมังกรมีเรื่อง ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้หรือ ฝ่ายคนรักของชาวราศีมังกรนั้นมีความลับ นะคะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่มีความลับต่อกันนะที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ไม้ เป็นไพ่7ไม้นะคะเป็นไพ่ที่แสดงถึงว่า ยังมีการรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้อยู่นะคะ รักษาสถานะของตัวเองหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่า ชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่า เหมือนจะหวงหวงนะ หวงก้างนะคะประมาณนั้นนะคะ กับคนรักคนเก่าหรือว่ายังไงอยู่ก็ตามนะคะ ก็ยัง รู้สึกว่าจะมีการหวงคนในความลับด้วยนะคะ คนในความลับอาจจะมีคนมาจีบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะทำให้คุณชาวราศีมังกรมีเกิดอาการแบบหึงหวงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรหรือว่าฝ่ายของคนรักของคุณเองนะคะ เราจะขอขยายไพ่เลยก็แล้วกันเนาะ ขอขยายไพ่ Judgment นะคะ จะมีการตกลงกันในเรื่องของ อะไรเหรอคะ ความรักครั้งนี้มีคนหักหลังกันนะ เพราะว่ามันได้ไพ่10ดาบด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรนะ คุณอาจจะไปหักหลังคนรักของคุณนะคะ หรือตัวคนรักของคุณจะหักหลังชาวราศีมังกร ก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่มัน สามารถสลับกันได้ในความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ อาจจะหลังจากที่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือ มีการหักหลังกันแล้วมีการ พูดคุยกันตกลงกันว่าจะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ต่อมาแล้วก็จะขอขยายไพ่3เหรียญนะคะ Knight of Wands นะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะจะมีความกระตือรือร้นนะคะในเรื่องของความรักอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเป็นบางคนนะชาวราศีมังกรชอบใครหรือว่า แอบมองใครอยู่ในช่วงนี้นะคะก็จะพยายามไปเลียบเลียบเคียงเคียงนะคะ พยายามที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนคนนั้นนะคะอาจจะมีการเอาใจใส่กันหรือมีการตื้อเท่านั้นที่ครองโลกประมาณนั้นนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคติของเขาในช่วงนี้นะคะ โอเค The Chariot นะคะเราจะขอขยายไพ่ The Chariot เนาะ โอ้โห หันหลังให้กับความรักเลยเหรอคะ รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎ นะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือ กำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรอยู่ในช่วงนี้นะคะ เขาจะหันหลังให้กับความรักครั้งนี้ นะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีความลับต่อกันนะ แล้วรู้สึกว่าเขาคนนั้นนะรู้ความจริงแล้ว นะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ เขาอยากจะกลับไปตั้งหลักแล้วกลับไปรักตัวเองนะคะ เขาเดินหันหลังให้กับความรักแล้ว นะ ในตอนนี้นะคะสำหรับความรักนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้สำหรับตัวชาวราศีมังกรเองอาจจะหันหลังให้กับความรักก็ได้นะคะไพ่มันสามารถสลับกันได้ในความหมายเนาะ The Moon นะเราขอขยายไพ่ The Moon เลยดีกว่าเนาะ จะมีความลับเรื่องอะไรเอ่ย มีความลับในเรื่องของความรักนะคะ เป็นความลับ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน นะแต่อีกคนนึงนะ มองไปถึงอนาคตร่วมกันอีกคนนึงแค่คบไว้เพราะว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าอะไรก็ตามนะ แต่มันเป็นความลับที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ประมาณนั้นทำนองนั้นนะคะ เราขอขยายไพ่7ไม้นะ คุณจะรักษาตำแหน่งในเรื่องของอะไรเหรอคะ คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะ คำพูดคำจาของคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คำพูดคำจาของคุณนะทำให้คนรักของคุณใจอ่อนได้ง่ายนะคะ พูดจาหวานล้อมเก่งนะคะสำหรับ ไพ่ใบนี้นะคะที่มันแสดงถึงว่าชาวราศีมังกรเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วยังเป็นคนที่ อาจจะ พูดเก่งนะคะอาจจะปฏิบัติไม่ค่อยได้นะคะ คุณอาจจะเป็นสโลแกนแบบประมาณว่า คำพูดสำคัญกว่าการกระทำประมาณนั้นนะคะ มันดูจะสลับกันใช่ไหม เพราะว่าปกติแล้วเขาจะพูดว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดใช่ไหมแต่อันนี้สลับกัน โอเคเราจะขอสรุปไพ่ความรักให้กับชาวราศีมังกรนะคะ โอเคยังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ ไพ่สรุปนะคะได้บอกว่าขอให้คุณนะคะใจเย็นๆนะคะ กับ ในเรื่องความรักนะคะอาจจะไม่มี ความเข้าใจกันบ้างในบางครั้งหรือว่าอาจจะ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับคนรักนะคะขอให้คุณ ใจเย็นๆไว้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองนะคะ ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักมีเกณฑ์เป็นไปได้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก ได้ง่ายๆนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และก็ในเรื่องความรักนะชาวราศีมังกรนะคะมีประสบการณ์ในเรื่องความรักอย่างโชคโชนนะ ประสบการณ์ในความรักที่ผ่านมานะทำให้ชาวราศีมังกรได้เรียนรู้ว่า ควรทำอย่างไรกับชีวิตความรัก ใน ปัจจุบันนี้หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ พูดง่ายๆก็คือประสบการณ์สอนให้คุณได้รู้จักความรักแล้วก็ทำให้คุณได้มีการรับมือกับความรักได้หลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะคะ Temperance นะคะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีธนูนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรนะอาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้กับชาวราศีธนูนะ อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความพูดด้วย นะคะในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายงานใหม่นะคะย้ายที่ทำงานใหม่นะคะย้ายบ้านใหม่ นะคะหรืออาจจะมีการซ่อมแซมบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ขอเตือนให้ชาวราศีมังกรรู้ว่าจะมีคนคอย หักหลังในเรื่องของความรักของคุณนะคะในความรักของคุณในครั้งนี้ไม่ใครก็ใครนะคะที่ มีความลับต่อกันนะคะ และก็ไม่ใครก็ใครนะคะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะจะเดินหันหลังให้กันนะคะในช่วงนี้ นะคะแล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆขอให้คุณ balance อารมณ์ให้ดีๆนะคะทำจิตใจให้ เขาเรียกว่าอะไรทำจิตใจให้สงบนะคะทำจิตใจให้เย็นทำใจให้เย็นไว้นะคะจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ Golden Angel ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะถ้าใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ